สำหรับใครนะครับที่ต้องการมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ร้านเราเลยฮะ Top Up Gamer นะครับก็คือ Top Up ตอน Gamer ตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นใหม่มานะครับเป็นโปรโมชั่นที่คิดว่าน่าจะถูกที่สุดในตลาดและตอนนี้นะฮะ ก็คือจะมีแพ็กเกจอ่าสำหรับผู้เล่นในประเทศแล้วก็ ผู้เล่น อ่าต่างประเทศนะครับก็เติมได้ทุกประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษก็คือ หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยจะได้เติมได้หนึ่งครั้งนะฮะต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับคือโปรโมชั่นนี้คือว่าถูกจัดๆเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นโปรโมชั่นตัวพีคเลยนะฮะแต่อันนี้คือหนึ่ง ไอ ดี เติมได้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนโปรโมชั่นปกติเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกเหมือนกันนะฮะแล้วก็เติมเร็วมากๆเลยนะฮะ ก็คือเติม ยู ซี ถูกนะฮะอ่าเร็วที่สุดด้วยนะครับเติมใช้เวลาเติมเนี่ยเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับวิธีการเติมง่ายมากนะครับก็แค่ปัดไปที่หน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีมุมซ้ายบนเนี่ยก็จะมีอ่าเลข ไอ ดี ของเรานะครับกับชื่อตัวละครอยู่ให้กรอกชื่อตัวละครกับเลข ไอ ดี เสร็จแล้วก็เลือกโปรโมชั่นที่ต้องการจะเติมนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายไหม เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมด Playload นะฮะ สองจุดศูนย์ นะครับผมก็จะมีพวกอ่าไอเทมพิเศษนะครับพวก อาร์ พี จี นู่นนี่นั่นนะครับรถฮอเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยอ่าเพิ่งได้มาเล่นนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ เล่นเลย พับจี ช่วงนี้คือไม่ได้แตะเลยนะครับก็เลยมาเล่นอาจจะเป็นการอัพคลิปช้าหน่อยสำหรับอ่าทุกๆคนนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เพื่อนขายบิ๊กไบค์ได้ปะ
ฮะ
เพื่อนขายบิ๊กไบค์ได้ปะ
ใช่ ขับไอ้อะไรวะเบเนลี่
เบลลี่บิ๊กไบรท์
อะอะไรนะ
นะฮะ
เบเนลี่เบเนลี่มันขับเบเนลี่
โอเคเดี๋ยวเราก็จะลงที่เมกาโนแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่เอามันขายบิ๊กไบค์ไหมเพื่อนแกบิ๊กไบค์มีขายไหม
เอ้ยโพชิกิ นะครับ
มีไหมอ่ะแต่ว่ามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่มันหาได้อ่ะจะเอารุ่นอะไรมันหาให้ได้ มันต้องหามันไม่ได้สต็อกรถไว้ไง
อ่า
มันไม่ได้เปิดเป็นร้าน
ผมเปิดเปิดไว้ก่อนนะผมอยากรู้ว่า
อ๋อ
คือหาหาได้
เขาเขาคุยอะไรกัน
ฉันอยากรู้ว่าไอเนี่ย ตอนเนี้ยไอ รุ่นไอ ไอซูเปอร์โฟของคาวามือสองตอนนี้เท่าไหร่
ซูเปอร์โฟคาวา
เสียงดัง
มีแต่ฮอนด้านะว่าซูเปอร์ฟาซูเปอร์โฟมีแต่ฮอนด้า
ใช่ของคาวา หึมีของคาวาซากิมีของคาวา ลองถามมันเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ชื่อรุ่นอะไรวะ ซูเปอร์โฟมันฮอนด้านะ
ซูเปอร์โฟคาวาซากิ คา
ไม่รู้
ไปเจอ
วาเชื่อ
ไม่รู้
คงเจอคนนะก็
ฉันฉันเคยมีคันนึง
ซูเปอร์โฟ
เปิดไว้ก่อนแล้วกัน
ไฟสองตา
เทคสองเทคสามอะไรเงี้ย ฮอนด้า
เฮ้ย
เป็นไฟสองตา
ที่มี อาร์ พี จี กับล็อกไอ้ของโคตรในเฮีย
เอาแล้ว
เล่นกูไอ้สัตว์ คนมาอีก
เฮ้ยรถ อุ้ย
โดนตัวเองน็อกไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงไหนไอจีแบบ
เฮ้ยมายิงมาดิมายิงมาดิมายิงมาดิบอดบอดอันนี้บอด
เอ้ยเรียบร้อย
สัตว์เอ้ย
ร่วงไปดี
บ้านกูเนี่ย
นะครับ ไม่มีอะไรเลย
มีตัวน็อกอยู่กูด้วยตัวหนึ่งอันนี้กู
โอเคสวย
เข้ามาซ้ำมันก่อนเลยนะ
ทำไม่ได้เลยแกอยู่
ปล่อยดิ
ทำไปตายห่าแกตายห่าด้วย
ไป
อ่ะแกออกไปก่อนดีไหม
รถแม่งรถแม่งแบบอย่างเจ๋งอะทุกคนไหม คนขับแม่งยิงไฟเลยด้วย
ปล่อยแล้ว จบ
แต่ผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่า
ยาไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่จริงๆตรงนี้มียา
ไฟมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมปกติ
Watch out!
เราก็จะขับชนหยุดมันอยู่แล้วไง ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ
ได้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เรื่องเข้าน้ำอยู่
ถ้ามันยิงได้ไกลๆอ่ะเออผมว่าค่อยจำเป็นหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมีคนมา
แต่มันใกล้ไง
มาเยอะ
มันใกล้ไงแล้วแบบ ดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ
ตาย เฮ้ยบ้านนี้มีคนนึงอะจีข้างๆเราเลย บ้านที่เบอร์หนึ่งอาจจะขึ้นเนี่ยมีตัวนึง
บ้านที่เบอร์หนึ่งจะขึ้น บ้านผมสินะ
Watch out!
โอเค
สวยเพื่อน
มีทั้งล็อกเป้าแล้วก็ไม่ล็อกเป้าเลยกูไอ้สัตว์เลย
เอือ อุ้ย ใครอ่ะ
จริงตวงคิวไม่ได้หรอกเอาคืนแล้ว thank you ไปหน่อย
โอเค
กระทะนี่กันอยู่อ่ะ
การได้แต่ปุ๋งๆอ่ะ การได้พวก เอ็ม
เบาไว้ก่อน
เจ็ดเก้า กันได้อยู่
เสียงดังเกินนะครับ
ทำ
เบาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญ
อาร์พีจีใส่ตะโขบได้ไหมน่าใส่ตะโขบได้
ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นไม่ได้อาร์พีเห็นแล้วโคอ่ะ เลิก
จริงล็อกเป้าเลยกับไอ้
จะจะโกงไปไหนเนี่ย
ฟาร์มอีกแล้วตอนนี้
เฮ้ยมันมีปืนในเนี้ยในอันไหนวะ
ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียวฮะ
ที่มัน drop อะเป็นอะไรวะตรงไหนวะ มันจะมี laser sight ด้วยนะไอตัวนั้นอะ
ไม่รู้วะ
มันเป็นฐานที่มั่นอะรอมันใกล้จะเกิดก่อน เพื่อนรู้ป่าวะ
ไม่รู้ไม่ค่อยได้เล่น
เพื่อนรู้ไหมวะ
ตรงไหนไม่รู้
แล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นแต่แรงอยู่
ผมอยากรู้ว่าไอฮอที่มันติดปืนกลนะมันไปหาจากไหน
Get in the car.
เพื่อนรู้เหรอ
ไม่ได้ขึ้นรถแล้วเนาะ
ฮัลโหลท็อปปี้
ซ่อมซ่อมแซมได้
ท็อปรู้เหรอ
Get in the car.
ไม่รู้
I'm really sorry.
ไม่รู้เหรอ
ซ่อมแซม
อืม
กล่อง
ซ่อมก่อนไหม
กล่องเก็บพาหนะ
หาไหล่แป๊บ
มันมีอยู่
เหมือนภาพไปตายเพื่อนแป๊บนึง
ซ่อมแล้วเนี่ย
เหี้ยปืนล็อกเป้าเยอะจังวะ
ซ่อมแล้ว
เก็บลูกเลยไปเพื่อนจะพาไปบวกแล้ว
ยาวเลย
รับเบอร์สองไหมครับผมมาด้วยกัน
เออช่วงนี้ผมจะเพิ่ม
โหลเบอร์สองเบอร์สอง
เพิ่มเติมเกมอื่นเข้ามาด้วยนะครับลองลองดูนะว่าจะชอบไหมนะครับ
ไปรับเบอร์สี่กันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหารถตามนะ
เช่น Warzone หรืออะไรอย่างนี้นะครับในอนาคตก็จะมีแผนว่าจะเล่น L นะครับ
ไอ้นี่รถตรงนี้ไม่พังไม่เป็นไรด้วยตรงนี้คันหนึ่ง
Watch out!
L ในมือถือนะ
Okay.
ไม่ไม่มีควันด้วยเดี๋ยว
แต่ผมรอเข้าอยู่
แนวน้ำไม่มี
ตามไป
ทุก
เลย
ดีกว่าเพื่อน
คนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยเจอที่กระเป๋าซ่อมละหนึ่งอัน
ทีนี้ปอซ่อม
เสียงคน โอเค
เก็บปืนเลยได้ไหมผมได้ปืนกล
เอ เค นี่แหละวันนี้
ใครมากดอะไรใกล้ๆวะเพื่อนเล่น แลมโบ้อะ
สองไหน สโคปสี่เหลืออยู่
ไม่มา
เอากระสุนเอากระสุนปืนตามนี่เอ้ยตัวจีนี้ อาร์ พี จี นะ
มีของ drop ตรงนู้นน่ะ
มีรถมีกระสุนนะอาร์
Marked a vehicle.
พอแล้ว
พี จีอยู่
พอ
Get in the car.
คน
ไปคันนี้โหลเบอร์เบอร์สี่
พอแล้ว
คันนู้นจะระเบิดแล้วควันท่วมแล้ว
โอ้ยไปไหนไม่ได้ที
ไม่ท่วมคันนี้
Location.
นู่นเหรอเออเว้ยเปิดหมดแล้ว
บ้านเปิดคนนี้
เฮ้ยมีรถมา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 
อยู่ อยู่ไหนมาไหนมาโบสถ์วะ
ไปแล้วไปแล้ว
Marked a location.
โอ้ยมันย้อยนี่หว่าอาร์
ลงมาลงมา
พีจี
แยกออกมาช่วยยิง
เฮ้ยมีฮอเมื่อกี้
มีฮอมีฮอมาทางนี้ชิด mark เห็นเลยตรงตรง mark ฉันมีฮอมาลำหนึ่ง
นักแผนที่ ลำเดียวกันปะ หรือคนละลำ
มี
เมื่อกี้เห็นฮอลำหนึ่งหายไปแล้ว
ของรถเยอะ
น่าจะลำเดียวกันอะ
สุดระยะพอดีมั้งฮอ อย่างเจ็บอะเมื่อกี้บอกเลยว่าอย่างเจ็บ วันนี้ปล่อยให้แกเอาเลเซอร์เอาปืนนี้ยิงอะ ฉันรีบหน่อย
ของไม่มาทีอะ
มีรถมามีรถมาคันนึงอยู่ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะ หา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 
สองเปิด
ได้ยินเสียงอยู่
อะไรวะเนี่ยบอลปะเนี่ย
มันจอดไหนวะจอดในนู่นแน่เลยหน้าเมืองนู่นแน่ เลยทางนู้นแน่เลย
Watch out!
หึ
เสียงจากข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบื้องไหนวะ
Marked a location.
ไปยิงไกลนั้นเลยวะ
ใช่ใช่
อุ้ย ของมาแล้วของมาแล้ว มีอะไรบ้าง
เป็นรถเนี่ยเสียงรถจิ๊บอะที่ได้ยินอะ
ข้างในเหรอ มีกล้องด้วย
เหลือไหมอะ ปุ้งปุ้ง
หยิบกล้องดีปะ
อยากได้กล้องว่ะขอกล้องแล้วกัน
กล้องแล้วกัน
อุ้ย
กล้องอะไรวะ
เราเก็บมาละ มัน
มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
มันใช้ยังไงอ่ะมันขว้างเอาเหรอ ใช้ยังไงไม่รู้นะครับ
อะไรนะ ฮะ
อันเนี้ย
ไปเถอะ
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
อาร์ พีจี เอียงยิงได้ด้วยเหรอวะ
อันนี้เจ๋งเป็นอินฟราเรดสวย โอ้ โหป้อมปืน
เฮ้ย หรือใต้หาหมดคัน
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อุ้ย ไหนวะ
เฮ้ยเชี่ยชนตัวเดียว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 
ยิงมั่วละโก
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ไม่รู้มันยิงมาจากตรงไหน
Watch out!
ต้นไม้นี่นะฮะ
Watch out!
ต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเจอละ วิ <laughs> โอเคสวย
น็อกของเพื่อน
ปั๊มก่อน กู
เห็นชนร่วงไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เจอเพื่อนมันมา
แล้ว
Marked a location.
ชิบหายแล้ว
ข้างบนเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวมันถอดแล้วมันถอดแล้ว
อยู่นะไม่เห็นด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวยิงกดไว้ให้
หวยถอยแล้ว
ถอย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 
เดี๋ยวยิงกดไว้ให้
ถอยไม่ได้อะถอยไม่ได้แล้ว
ยิงกดไว้ให้
เลย
ไม่ได้เล่นนานงงไปหมดเลยฮะ
เหี้ยคนย้อยเลยเนี่ย
เก็บการ์ดแล้วไปชุบถึงด้วย
คนยิง อาร์ พี จี ลงมาแล้ว ลูกเขียวหมด
ฝากชุบด้วยไอ้เหี้ย
ขับรถหนีออกมาเลยก็ได้ไปเก็บการ์ดแล้ว
แต่ว่ามันมาตัวเดียวหรอ ไปเลยก็ได้นะ
ไหนวะ ขอล่าก่อนขอล่าก่อน
ถึงจะเอาก่อนก็ได้แล้วแต่ที่สบายใจ
เก็บการ์ด
ต้องล่าก่อนฮะจังหวะนี้ อุ้ย
ไม่เจอวันไหน
โอเค
สวย
มีตัวเดียวเหรอ
มีตัว
มันยังน็อกอยู่เลยอ่ะ
หมด
ลักกี้สถาน
แล้วปะไม่หมดยังไม่หมด
หมดหมดหมดลักกี้สถานนาทีนะ
ผมเก็บการ์ดมาแล้วต้องเอาไปชุบตรงไหนอ่ะ
เพื่อนยิงไปแล้ว เสาเพื่อนเสา
ไม่ชัวร์
พาไปหน่อยดิผม
จุดจุดฟ้าเพื่อนในแมปอ่ะจะดูอันไหน เสาฟ้า
เสานี้ดีกว่าใกล้ดีเพื่อนตรงเนี้ยใกล้กว่า สี่สามวิเพื่อน ของในโพเลยที่เดิมเลยขึ้นอีกแล้วเกิดอีกแล้ว เฮ้ยในโพใกล้กว่าฮัลโหล ผมไม่มีของเพื่อนเล่นไม่ได้
โอเค
ข้างหน้ามีฮอเห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ยมีฮอมีฮอ
เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว
เออ
มีมีฮอจะระเบิดแล้ว
ที่ไม่มีล็อกเป้าอ่ะแต่ถ้ามีล็อกแล้วโดนกู
จี้มันจี้มันเดี๋ยวยิงให้จี้มัน
ไม่ต้องจี้มากก็ได้ ตนตนอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดดโดดโดด
เฮ้ยโดนล็อกเหรอ
อ้าวแล้วทำไมโดนฮอตกเหรอ
มันยิงเรามันยิงฮอเรา
อ้าวมึงยิง ใครยิง
มันยิงฮอเราไม่โดดก็ตายดิพี่
มันยิงเหรอวะมีคนด้วยเหรอวะมีสองไปไม่เห็นมีคนเลยวะเห็นมีแต่คนขับ
มันมันมีคนยิงใช้ปืนอันนี้ยิงอ่ะตืดตืดตืดอ่ะไอ้ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้ล็อกเป้าอ่ะ
ล็อกเป้าอ่ะ อ่าล็อกเป้าเอ้ยหลังมา
เฮ้ยฮอ
สองตัวหลังสองตัว
เฮ้ยหลัง หลังสองตัว
เอาหลบไปก่อนเลย
Watch out!
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นแสง อือหือ น่าจะเนิน
ไม่มีปืนเล่นเลย
ผมกี่ฮอล่าเลยแล้วกัน
เฮ้ยตัว อยู่ตีนเขา
อยู่หินตัวหนึ่งนะหินนะตรงหินเนี่ย
Watch out! Enemies ahead!
มีคนขับหอขึ้นมา
โอ้โอ้ โอ้โหเป้าทรายอุ้ยฮอระเบิด
สวยฮอก็เนาะ เฮ้ยฮอมาอีกคันนึงอีกลำนึง
โอเคสวย ขอยาหน่อยขอยาหน่อยตอนนี้
บินวนอยู่
ศพนี้มีล็อกเป้าไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
แต่ไม่มีล็อกเป้ามีล็อกเป้าแม่งโดนเหี้ย เฮ้ยโหหลังมาวะ
หลังเหรอ มันมองยากจังอะทุกคน มันมองยากมากเลยเนี่ย
ลูกเขียวหมด
ตรงไหนวะ โดนปะ ไม่โดน แป๊บนึงนะขอปั๊มยาก่อน
เอาละเขียวสองนัดเกือบโดน ใส่ลูกเขียวหมดเลย
ผมขึ้นไปข้างบนแล้วกัน
แค่มีลูกเขียวเยอะปะ
ศพนี้จะมีลูกลูกลูก เขียวน่าจะมีศพนะ
Watch out!
ไม่เหลืออะไรละเฮีย เพื่อนมันน่าจะดึงได้ดี
เฮ้ยคูณแปดวะ
โอ้โหส่วน อาร์ พี จี เพียบ เฮ้ยฮออีกแล้วฮออีกแล้ว อุ้ยติด
ศพนี้ไม่มีเลย
โอ้มันต้องแบบ
มีแต่ลูก อาร์พี
เป็น
จี
ต้องแบบต้องไม่มี
เรา จะต้องเอาจังหวะนี้
อะไรแบบหมดบังวิสัยอะ อาร์ พี จี ถึงจะโดนเป้าอะ
เฮ้ยมีคนยิงมาทางนู้น
พุ่งจากพื้นสู่อากาศ
Watch out!
เฮ้ยเห็นลูก อาร์ พี จี อยู่ วิแสง โอ้ย โดนด้วย
เออแล้ว
ยิงโดนด้วยฮะ
ชาร์จนี่ก่อนดีกว่าเบอร์หนึ่ง
Watch out!
ตัว
โหอย่างไกล อย่างไกล
ชาร์จเลยอยู่ข้างนอกวงจะไปชาร์จมันทำไมอ่ะ
เออเว้ย
ไกลจะจัด
เบอร์สี่เข้าวงแล้วเหรอเบอร์สี่
ไกลจะจัด
อยู่ในวงรอก็ได้
ยิงโดนแล้วมั้ง
บ้านนี้ก็มีระวังกันนะ
Watch out!
ปล่อยไปแล้วกันนะฮะ มันน่าจะชุบได้ละ
เอาเมื่อกี้มันยิงฮออยู่ที่แรกมันยิงฮอก่อนแล้วฮอก็เนี่ยฮอมาอีกแล้ว
ไงวะ
ไหนวะ
อุ้ย ไปแล้วจ้า ตามแล้วจ้า ล่วงไหม
ไม่ใช่โดนแล้วน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย มันโดดก่อนเอาตาย
แม่งโดนล้าเลยเฮีย มีคนล้าเลย
กระจุย เฮ้ย คน เจอละ
ไอ้บ้านที่ห้องตกมีน่ะ
เรียบร้อย อุ้ย
เฮ้ยเย็ดเป็ด
อุ้ย
แตกสอง
มาไหนไว้สัตว์
ยิงยังไงวะ
ชื่อโคตรแรงเลย อาร์ พี จี
ฝังไว้เนี่ยเฮีย
อาร์ พี จีเจ็ดโคตรแรงอ่ะทุกคน
ไม่ใช่น่าน่าจะเป็นอาร์
เพื่อนเพื่อนเราไปไหนวะเนี่ย
พีจี อยู่นี่อยู่ด้วยกันเลยเบอร์สี่หลุดไปแล้ว
เพื่อนหลุดไอ้เฮีย ให้เบอร์สี่
คือแบบเม็ดเดียวคือล่วงสองเลยอ่ะ
น่าจะเป็นอาร์
ถือว่าแรง
พี จีแม่งยิงย้อนไปเลย
หาที่อยู่ดีกว่า
แต่เบอร์สี่หลุดไปแล้วฮะตอนนี้
ไม่ไหวอะ โล่งเกินแล้วของก็ไม่มี
อืม
มุมนี้เล่นได้
มันเป็นซากฮออย่างเยอะเลยอ่ะ
หลังยังไม่มานะระวังหลังด้วย
ใช่ปะ ซากฮอโคตร
ไป
หลังอีกสอง
เยอะมันไม่ขึ้น
ไหนยา
ตัว
ติดติดแสดงว่าพังแล้วนะฮะ
ยาไปไหนอะ ดูด้วยเว้ยออกไปไอ้เหี้ยเข้าออกเลยเอาวะ
อุ้ยอุ้ยเสียงคน
ตรงนี้มีลูกเขียวด้วยจี
อุ้ยบอท
เข้าออกเข้าเข้าออกออก
สองร้อยลงเนี้ยลูกเขียว ลูกเขียวสองร้อย
Marked an enemy's death crate.
Follow me.
ไม่เอาใช่ไหมลูกเขียวสังเกตนะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยได้มาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีมีคนมามีคนมาช่วย ก่อนเร็ว
Watch out!
อ๋อ มันเล็งอย่างนี้นี่เอง กล้อง โอเค
กี่ตัว
อ่าวิ่งไม่ได้
ในวงวะ
กำลังไปช่วยเพื่อน
สองตัวเลยลุง ต้นไม้ด้วยต้นไม้ด้วยต้นไม้ก็มี
โดนไปดิสัตว์เออต้นไม้กูล็อกต้นไม้ คนวิ่งแล้วตัวหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อย ไปซีน็อกไปแล้วอ่ะ โอเคสวย อีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
หมดด้วยวะ
เข้าวงแล้วเนี่ยยี่สิบวิแล้ว เองไปไหนอะ
Follow me.
ที่อยู่ตัวอยู่ตัวอยู่ตรงกำแพงอะนะ
ใช่เรียบร้อยตายหาเลย
ไอ้
มาเข้าห้องดีกว่า จอดนี่คันลำหนึ่ง
วิ่งขึ้นเนินไปแล้ว
Watch out!
น่าจะว่ายน้ำเราต้องว่ายน้ำด้วยว่ะ
เฮ้ย นั่งทำอะไรอ่ะ ยืนเฉย
วิ่งไปไหน เห็น
ตรงนี้มีฮอจอดนะมาฟ้า
ฟ้าโอเคได้ รอแป๊บ
จะตีข้ามเลยจี
อยู่อยู่มีคนข้ามไป
โอ้ยคนวิ่งสองคน
เห็นไหมมีคนอยู่ไหม
บ้านเห็ดแน่เลยมันมีคนข้ามไปแล้วเมื่อกี้เห็นได้
ทิ้งบอมตรงนี้แล้วกัน โอเค
หามอยู่มันไม่อยู่ตรง
เพื่อนยิงไปแล้วจ้า
ที่หลบอยู่นะเนี่ยมีแค่บ้านเห็ด
<laughs> ยืนดูยืนดูผมอยากรู้ว่ามันจะมันจะบึ้มยังไงวะ อ๋อเป็นเลสโซนเหรอ เลสโซนอันเล็กเหรอ โอ้นึกว่าแบบบลึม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 ฮึมไปเลยเมื่อกี้
ไม่มีที่เล่นเลยเนี่ย
อืมตายแน่เลยกล่องดีเลย
คนข้ามเมื่อกี้เบอร์หนึ่งยิงไปแล้วมั้ง ที่แกบอกอะยิงเบอร์เบอร์หนึ่งยิงแล้ว
วิ อ่ะเรียบร้อย
สามตัวนะถ้าจำไม่ผิดสามหรือสามหรือสองไม่รู้ว่ะ
ตอนนี้เหลือกี่ตัวสามตัวโอเคฮะสามตัวสุดท้ายแล้วทุกคน
เหลือสามตัวแล้ว
นี่ไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยน็อก เกลี้ยง
เหลือตัวเดียว
อะไรฮะ
เออ
เหลือสองตัวสุดท้ายฮะทุกคน
เบอร์หนึ่งหลายชื่อนะ
มาวะมาวะ
ไปเลย
อุ้ยชุดอะไรอ่ะ
ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เท่ว่ะ
ไหนล่ะ
ชุดพร้อมหมวก ครบเซ็ต
Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Watch out!
แจมด้วยดิ
เฮ้ยสองตัวนี่
เออ
ตรงนี้ตวง
ที่เดียวกันปะ
Marked a location.
ตรงนี้ตวงใช่ที่ที่เดียวกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ ถอยกันถอยกัน เพื่อนใช้สกานะฮะ ทีมเราแบบปืนระยะใกล้นี่ไม่ค่อยจะ work โอ้แต่ อาร์ พี จี ยัดนี่น่ากลัวนะ
เห็นเราวิ่งกันละ
อุ้ย อุ้ย
อ้าว
เอ้า
ได้เฉย
เลย
พี่เคชนะแล้วว่ะ
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะอาจจะเป็นเกมอื่นหรือว่าเกมใหม่ๆนะผมจะลองเอามาเล่นดูนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับ